สุนัขขี้เรื้อน หรือหมาขี้เฮื้อน พระพุทธองค์ได้ตรัสกับภิกษุว่า ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและเสียงเยินยอ เป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุ “พระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ บ่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอเห็นสุนัขจิ้งจอก โตที่อาศัยอยู่เมื่อตอนย่ำรุ่งแห่งราตรีนี้บ่ เห็นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย สุนัขจิ้งจอกตัวนั้น เป็นโรคหูสั้น โรคเรื้อนสุนัข แล่นไปเทิงแผ่นดินก็บ่สำบาย ไปอยู่ที่โคนไม้ก็บ่สำบาย ไปอยู่กลางแจ้งก็บ่สบาย มันไปอยู่หม้องใด มันยืนอยู่หม้องใด มันนั่งอยู่หม้องใด มันนอนอยู่หม้องใด ล้วนแต่ได้รับทุกข์ทรมานในที่นั้นๆ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุบางรูปในศาสนานี้ก็เหมือนกัน คันถืกลาภสักการะและเสียงเยินยอครอบงำเอาแล้ว มีจิตติดแน่นอยู่ในสิ่งนั้นๆ ไปอยู่สุญญาคารก็บ่สำบาย ไปอยู่โคนไม้ก็บ่สำบาย ไปอยู่กลางแจ้งก็บ่สบาย เธอไปในที่ใด เธอยืนในที่ใด เธอนั่งในที่ใด เธอนอนในที่ใด ล้วนแต่ได้รับทุกข์ทรมานในที่นั้นๆ ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและเสียงเยินยอ เป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุ “พระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ บ่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ด้วยอาการอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้ดังนี้ว่า เฮาทั้งหลายจักบ่เยื่อใยในลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้น อนึ่ง ลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้นแล้ว ต้องบ่มาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเฮา ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล เต่าติดชนัก ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและเสียงเยินยอ เป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุ “พระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ บ่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้วแต่หนหลัง มีเต่าพันธุ์เดียวกัน จำนวนมากฝูงหนึ่ง อาศัยนมนานในห้วงน้ำลึกแห่งหนึ่ง ครั้งนั้น เต่าตัวหนึ่งได้เข้าไปหาเต่าอีกตัวหนึ่งถึงที่อยู่แล้วเว้าว่า พ่อเต่าเอ๋ย เจ้าอย่าได้ไปเที่ยวหากินทางถิ่นโน้นเลย ภิกษุทั้งหลาย เต่าตัวที่สองก็ยังขืนไปทางถิ่นนั้น ชาวประมงได้แทงเต่าตัวนั้นด้วยชนัก กาลต่อมา เต่าตัวที่สองได้เข้าไปหาเต่าตัวที่หนึ่งถึงที่อยู่ เต่าตัวที่หนึ่งได้เห็นเต่าตัวที่สองมาแต่ไกล ครั้นเห็นจึงกล่าวทักว่า พ่อเต่า เจ้าบ่ได้ไปเที่ยวหากินทางโน้นบ่แม่นบ่ พ่อเต่า เฮาได้ไปมาแล้ว อย่างไหนล่ะพ่อเต่า กะเจ้าถูกแทงถูกตีมาบ้างบ่ล่ะ พ่อเต่าเอ๋ย เฮาถูกแทงถูกตีเสียแล้ว นี่เชือกสนักยังติดหลังเฮามานำอยู่นี่ พ่อเต่าเอ๋ย สมน้ำหน้าแล้วที่ถูกแทง สมน้ำหน้าแล้วที่ถูกตี พ่อเต่าเอ๋ย พ่อของเจ้าปู่ของเจ้าได้รับทุกข์ถึงความพินาศด้วยเสือกเส้นนี้ล่ะคือกัน เจ้าจงไปเสียเดี๋ยวนี้เถิด บัดนี้เจ้าบ่แม่นพวกของเฮาแล้ว ภิกษุทั้งหลาย คำว่าชาวประมง เป็นคำสื่อแทนคำว่ามารผู้มีบาป คำว่าชนัก เป็นคำสื่อแทนคำว่า ลาภสักการะและเสียงเยินยอ คำว่าเสือกด้าย เป็นคำสื่อแทนคำว่า นันทิราคะ ความกำหนัดยินดี เพราะเพลิน ภิกษุทั้งหลาย กับภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ยังรู้สึกอร่อยติดใจในลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้น หรือดิ้นรนใคร่สิได้อยู่ ภิกษุ เฮาเอิ้นว่า ภิกษุผู้ได้รับทุกข์ถึงความพินาศด้วยชนัก แล้วแต่มารผู้มีบาปใคร่กระทำประการใด ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและเสียงเยินยอ เป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุ พระนิพพานอันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ บ่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าด้วยอาการอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ดังนี้ว่า เฮาทั้งหลายจักบ่เยื่อใยในลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้น อันหนึ่ง ลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้นแล้ว ต้องบ่มาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเฮา ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล ปลากลืนเบ็ด ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและเสียงเยินยอ เป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคายต่อการบรรลุพระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ บ่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนพรานเบ็ด สัตว์เบ็ดที่มีเหยื่อลงไปในห้วงน้ำลึก ปลาที่เห็นแต่สิกินเหยื่อตัวหนึ่ง ได้กลืนเบ็ดนั้นเข้าไป ปลาที่กลืนเบ็ดตัวนั้น ย่อมได้รับทุกข์ถึงความพินาศ แล้วแต่พรานเบ็ดผู้นั้น ใครสิเฮ็ดประการใด ภิกษุทั้งหลาย คำว่าพรานเบ็ด เป็นคำสื่อแทนคำว่า มารผู้มีบาป คำว่าเบ็ด เป็นคำสื่อแทนคำว่า ลาภสักการะและเสียงเยินยอ ภิกษุทั้งหลาย มีภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ยังรู้สึกอร่อย ยังติดใจในลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้น หรือดิ้นรน ใคร่สิได้อยู่ ภิกษุนี้เฮาเอิ้นว่าผู้กลืนเบ็ดของมาร ผู้ได้รับทุกข์ถึงความพินาศ แล้วแต่มารผู้มีบาป ใครสิเฮ็ดประการใด ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและเสียงเยินยอ เป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุ พระนิพพานอันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ บ่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ด้วยอาการอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้ดังนี้ว่า เฮาทั้งหลาย จักบ่เยื่อใยในลาภสักการะ และเสียงเยินยอที่เกิดขึ้น อนึ่ง ลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้นแล้ว ต้องบ่มาห่อหุ้ม อยู่ที่จิตของเฮา ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล ผู้กินคูถ ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและเสียงเยินยอ เป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุพระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ บ่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนโตกังสลกะ คำว่ากังสลกะนี้เป็นสัตว์กินคูถชนิดหนึ่ง ซึ่งอรรถกถากล่าวว่า เวลามันกินคูถนั้น มันสิเอาเท้าสองเท้าหลังยันแผ่นดิน แล้วยกสองเท้าหน้าตั้งไว้ อยู่เทิงบนกองคูถ แล้วแหงนหน้ากินไปพลาง เปรียบเหมือนโตกังสลกะ ซึ่งกินคูถเป็นอาหาร อิ่มแล้วด้วยคูถ ท้องป่องด้วยคูถ อันหนึ่ง กองคูถใหญ่ ที่มีอยู่ตรงหน้าของมัน เพราะเหตุนั้น มันจังนึก ดูหมิ่นกังสลกะโตอื่นว่า เฮาผู้มีคูถเป็นภักษา อิ่มแล้วด้วยคูถ ท้องป่องด้วยคูถ อันหนึ่ง กองคูถใหญ่ตรงหน้าของเฮาก็ยังมี กังสลกะโตอื่นมีบุญน้อย มีเกียรติน้อย บ่รวยลาภด้วยคูถ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุบางรูปในศาสนานี้ก็เหมือนกัน เป็นผู้ถูก ลาภสักการะและเสียงเยินยอครอบงำเอาแล้ว มีจิตติดแน่นอยู่ในสิ่งนั้นๆ ในเวลาเช้าครองจีวรถือบาตร เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านหรือในเมือง เธอได้ฉันตามพอใจจนอิ่มแล้วในที่นั้นด้วย เทิงเขาก็นิมนต์เพื่อฉัน ในมื้ออื่นนำด้วย ของบิณฑบาตก็เต็มบาตรกลับมาด้วย ภิกษุนี้ ครั้นกลับมาถึงวัดแล้ว ก็พูดพร่ำคือยังโตกังสลกะ ในท่ามกลางหมู่เพื่อนภิกษุว่า เฮาได้ฉันตามพอใจจนอิ่มแล้ว เทิงเขายังนิมนต์เพื่อฉันในมื้ออื่นนี่อีก ของบิณฑบาตของเฮานี่ ก็เต็มบาตรกลับมา เฮารวยลาภด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และคิลานปัจจัยเภสัชบริขาร ส่วนภิกษุอื่นๆเหล่านี้มีบุญน้อย มีอภินิหารน้อย จังบ่รวยลาภด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และคิลานปัจจัยเภสัชบริขารดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้น ถูกลาภสักการะและเสียงเยินยอครอบงำเอาแล้ว มีจิตติดแน่นอยู่ในสิ่งนั้นๆ ย่อมนึกดูหมิ่นภิกษุเหล่าอื่น ผู้มีศีลเป็นที่รัก ภิกษุทั้งหลาย การได้ลาภของโมฆะบุรุษชนิดนั้น ย่อมเป็นไปเพื่อทุกข์ ไร้ประโยชน์ เกื้อกูล สิ้นกาลนาน ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะ และเสียงเยินยอเป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุ พระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ บ่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าด้วยอาการอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้ดังนี้ว่า เฮาทั้งหลาย จักบ่เยื่อใยในลาภสักการะ และเสียงเยินยอที่เกิดขึ้น อันหนึ่ง ลาภสักการะ และเสียงเยินยอที่เกิดขึ้นแล้ว ต้องบ่มาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเฮา ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล ผู้ติดเชิงหนาม ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและเสียงเยินยอเป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ด หยาบคายต่อการบรรลุนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะบ่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ภิกษุทั้งหลาย แกะชนิดมีขนยาว เข้าไปสู่เชิงหนาม มันข้องอยู่ในที่นั่นๆ ติดอยู่ในที่นั่นๆ พัวพันอยู่ในที่นั่นๆ ได้รับทุกข์พินาศอยู่ในที่นั่นๆ ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุบางรูปในศาสนานี้ก็ฉันนั้น เธอเป็นผู้ถูกลาภสักการะและเสียงเยินยอครอบงำเอาแล้ว มีจิตติดแน่นอยู่ในสิ่งนั้นๆ ในเวลาเช้า ครองจีวร ถือบาตร เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านหรือในเมือง เธอข้องอยู่ในที่นั้นๆ ติดอยู่ในที่นั้นๆ พัวพันในที่นั้นๆ ได้รับทุกข์พินาศอยู่ในที่นั้นๆ ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและเสียงเยินยอ เป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคายต่อการบรรลุ พระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ บ่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าด้วยอาการอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้ดังนี้ว่า เฮาทั้งหลายจักบ่เยื่อใยในลาภสักการะ และเสียงเยินยอที่เกิดขึ้น อันหนึ่ง ลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้นแล้ว ต้องบ่มาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเฮา ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล ผู้ถืกหลาวอาบยาพิษ ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและเสียงเยินยอเป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคายต่อการบรรลุ พระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ บ่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ภิกษุทั้งหลาย หลาวที่อาบยาพิษ จะเสียบไผกันนอ ลาภสักการะและเสียงเยินยอ จะติดตามภิกษุ ผู้ยังต้องศึกษายังบรรลุถึงขั้นสุดแห่งสิ่งที่ตนจำนงหวัง ภิกษุทั้งหลาย คำว่าหลาว เป็นคำสื่อแทนคำว่า ลาภสักการะและเสียงเยินยอ ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและเสียงเยินยอ เป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคายต่อการบรรลุ พระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะบ่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ด้วยอาการอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้ดังนี้ว่า เฮาทั้งหลาย จักบ่เยื่อใยในลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้น อันหนึ่ง ลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้นแล้วต้องบ่มาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเฮา ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล จักรแห่งอสนีบาต ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและเสียงเยินยอเป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุพระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะบ่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ภิกษุทั้งหลาย จักรแห่งอสนีบาตอันลุกโพลง ตกลงถือกระหม่อมของไผกันนอ ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและเสียงเยินยอ สิตามติดภิกษุผู้ยังต้องศึกษา ยังบ่ลุถึงขั้นสุดแห่งสิ่งที่ตนจำนงหวัง ภิกษุทั้งหลาย คำว่าจักรแห่งอสนีบาตอันลุกโพลง เป็นคำสื่อแทนคำว่า ลาภสักการะและเสียงเยินยอ ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะและเสียงเยินยอ เป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคายต่อการบรรลุพระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ บ่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าด้วยอาการอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้ดังนี้ว่า เฮาทั้งหลาย จักบ่เยื่อใยในลาภสักการะ และเสียงเยินยอที่เกิดขึ้น อันหนึ่ง ลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้นแล้ว ต้องบ่มาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเฮา ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล